สวัสดีครับ วันนี้เรามา Deep Dive กันเรื่องเส้นทางของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย U สิบเก้า นะครับ กับศึกชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึง
สวัสดีค่ะ
ซึ่งจากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย ปีนี้เอ่อมีความพิเศษเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ปีนี้ไม่เหมือนเดิม เพราะว่าทัวร์นาเมนต์ขยายทีมจากเดิม ยี่สิบ เป็น ยี่สิบสี่ ทีมแล้วค่ะ
โอ้ เพิ่มมา สี่ ทีมเลย แล้วทีมไทยเราล่ะครับ สถานะเป็นยังไงบ้าง
ทีมไทยเรานี่ถือว่าเปิดตัวได้น่าสนใจเลยค่ะ เพราะว่าได้เป็นทีมวางอันดับ หก ของรายการเลยนะ
โห อันดับ หก เลยเหรอครับ นี่วัดจากอะไรครับเนี่ย
จากการจัดอันดับโลก U สิบเก้า ของ FIVB ตอนเดือนกันยายนปี หกเจ็ด ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการยอมรับในศักยภาพของเยาวชนเราในระดับโลกเลย
สุดยอดเลยครับ แล้วการขยายเป็น ยี่สิบสี่ ทีมมันส่งผลต่อภาพรวมการแข่งขันยังไงบ้างครับ
ก็แน่นอนว่าทำให้การแข่งขันเข้มข้นขึ้นค่ะ มีทีมเข้าร่วมเยอะขึ้น หลากหลายสไตล์มากขึ้นด้วย การแข่งขันจะมีที่โครเอเชียกับเซอร์เบีย วันที่ สองถึงสิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เหมือนจะเลื่อนเร็วขึ้นมานิดหน่อยด้วย
ครับผม โครเอเชียกับเซอร์เบีย แล้วรูปแบบการแข่งพอมี ยี่สิบสี่ ทีม มันเปลี่ยนไปเยอะไหมครับ
รูปแบบหลักๆก็ยังคล้ายเดิมค่ะ คือรอบแรกแบ่งเป็น สี่ สาย A B C D สายละ หก ทีม
หก ทีมต่อสาย แล้วแข่งยังไงครับ
ก็แข่งแบบพบกันหมดในสายเลยค่ะ ใครเจอใครในสายก็แข่งกันหมด
อ๋อ แล้วใครได้ไปต่อครับ
ทีมที่จบอันดับ หนึ่งถึงสี่ ของแต่ละสายค่ะ รวมทั้งหมด สิบหก ทีมก็จะได้เข้ารอบต่อไปเป็นรอบน็อกเอาท์
แล้วทีมที่เหลืออันดับ ห้า กับ หกล่ะครับ
อันดับ ห้า กับ หก ก็จะไปแข่งรอบจัดอันดับค่ะ จัดอันดับที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ กันไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือต้องติด top สี่ ให้ได้ ส่วนระบบคะแนนล่ะครับ
ระบบคะแนนก็เป็นแบบสากลเลยค่ะ ชนะ สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง ได้ สาม แต้มเต็ม
ครับ
ถ้าชนะ สามสอง ได้ สอง แต้ม แพ้ สองสาม ก็ยังดีได้ หนึ่ง แต้มปลอบใจ
แพ้ ศูนย์สาม หรือ หนึ่งสาม ก็คือ ศูนย์ แต้ม
ใช่ค่ะ ศูนย์ แต้มไป
โอเคครับ ชัดเจน ทีนี้ทีมไทยเราเป็นทีมวางอันดับ หก ได้อยู่สายไหน แล้วเจอใครบ้างครับ
เราได้เป็นทีมวาง เอ สอง ค่ะ อยู่ในสาย A
สาย A
ซึ่งในสาย A นี่มีเพื่อนร่วมสายคือโครเอเชีย ซึ่งเป็นเจ้าภาพนะคะ แล้วก็มีอียิปต์ แคนาดา เม็กซิโก แล้วก็เยอรมนีค่ะ
โห เจอเจ้าภาพโครเอเชียตั้งแต่รอบแรกเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นความท้าทายใหญ่เลยการเจอเจ้าภาพนี่เรื่องเสียงเชียร์ ความคุ้นสนามมีผลเยอะนะคะ โดยเฉพาะกับน้องๆเยาวชน
จริงครับ ความกดดันน่าจะเยอะเลย แล้วการแข่งรอบแรกของสาย A นี่แข่งที่ไหนครับ
แข่งที่เมืองโอเซียกค่ะที่โครเอเชียทั้งหมดเลย
แข่งที่โครเอเชียหมดเลยในรอบแรก แล้วโปรแกรมของทีมไทยเราเป็นยังไงบ้างครับ เริ่มวันไหนเจอใครก่อน
เริ่มแข่งวันพุธที่ สอง กรกฎาคมค่ะ นัดแรกเราเจอเม็กซิโกค่ะ
ครับผม
วันพฤหัสที่ สาม เจอแคนาดา แล้วก็วันศุกร์ที่ สี่ เจออียิปต์ สามนัดแรกนี่แข่งเวลาเดียวกันเลยค่ะ ยี่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า นาทีตามเวลาท้องถิ่น
สามวันติดเลย ต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้เยอะ ๆ เลยสินะครับช่วงนี้
ใช่ค่ะ แล้วพอแข่ง สาม วันติด เราจะได้พักวันหนึ่งวัน คือวันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม
วันพักนี่สำคัญมากแน่ ๆ ทั้งฟื้นตัวปรับแผน
สำคัญมากค่ะ แล้วกลับมาแข่งต่อวันอาทิตย์ที่ หก กรกฎาคม เจอเยอรมนี เวลาเดิม ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า นาที
ครับ แล้วนัดสุดท้ายแล้วครับ
นัดสุดท้ายนี่แหละค่ะ ไฮไลท์เลย วันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม เราเจอเจ้าภาพโครเอเชีย
โอ้โห นัดสุดท้ายเจอเจ้าภาพเลย
ใช่ค่ะ แต่นัดนี้เวลาแข่งจะเร็วขึ้นนิดนึงเป็น สิบแปดจุดหนึ่งห้า นาทีตามเวลาท้องถิ่น
นัดสุดท้ายกับเจ้าภาพนี่อาจจะตัดสินอันดับในกลุ่มได้เลยนะเนี่ย
มีโอกาสสูงมากค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือวันที่ เจ็ด กรกฎาคมเนี่ยตรงกับวันวอลเลย์บอลโลก หรือ World Volleyball Day พอดีเลยด้วย
โอ้โห จริงเหรอครับ บรรยากาศคงพิเศษน่าดูเลย
น่าจะเพิ่มความน่าสนใจให้แมตช์นี้ไปอีกค่ะ
ครับผม แล้วถ้าเราทำได้ดี ผ่านรอบแรกเข้ารอบ สิบหก ทีมได้ เส้นทางหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อครับ
รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายก็จะแข่งวันที่ แปด กรกฎาคมค่ะ เป็นระบบแพ้คัดออกเลย
แพ้คัดออกเลย พลาดไม่ได้
ใช่ค่ะ ใครชนะก็เข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ หรือรอบ แปด ทีมสุดท้าย แข่งวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม แล้วก็รอบรองวันที่ สิบสอง ส่วนรอบชิงเหรียญทองกับเหรียญทองแดง แข่งวันสุดท้าย วันที่ สิบสาม กรกฎาคม ซึ่งจะกลับมาแข่งที่สนามโอซีเยกที่โครเอเชียอีกครั้งค่ะ
อ้าว แสดงว่าระหว่างนั้นอาจจะไม่ได้แข่งที่ ออ ซี เอ็กซ์ ตลอด
อ่า อันนี้เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจ และอาจจะเป็นความท้าทายซ่อนอยู่นะคะ คือช่วงระหว่างรอบ สิบหก ทีม กับรอบ แปด ทีม มันจะมีวันพักวันที่ เก้า กับ สิบ กรกฎาคม
ครับ วันพักสองวัน
ใช่ค่ะ ซึ่งช่วงนี้แหละค่ะที่อาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้น
เดินทางหมายถึงยังไงครับ
คือทัวร์นาเมนต์นี้มี สอง เจ้าภาพใช่ไหมคะ โครเอเชียกับเซอร์เบีย
ใช่ครับ
มันก็มีความเป็นไปได้ว่าในรอบน็อกเอาท์บางรอบ หรือการเดินทางไปแข่งรอบต่อไปเนี่ย อาจจะต้องเดินทางไม่ใช่แค่ระหว่างเมือง แต่อาจจะข้ามประเทศเลยก็ได้ ระหว่างโครเอเชียกับเซอร์เบีย
โอ้โห เรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ การเดินทางข้ามประเทศเนี่ย
ใช่ค่ะ มันส่งผลโดยตรงเลย ทั้งเรื่องความเหนื่อยล้า การปรับตัวของนักกีฬา แล้วก็เวลาในการเตรียมทีมสำหรับแมตช์สำคัญสำคัญถัดด้วย
กลายเป็นว่านอกเหนือจากต้องสู้กับคู่แข่งในสนามแล้ว ยังต้องมาบริหารจัดการเรื่องนอกสนาม เรื่องการเดินทาง ความอ่อนล้าพวกนี้อีก
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นปัจจัยที่เพิ่มความซับซ้อนให้ทัวร์นาเมนต์นี้ โดยเฉพาะในรอบลึกๆ ที่ความพร้อมต้องเต็มร้อยจริง ๆ
แต่ถึงจะท้าทาย เวทีนี้ก็ยังสำคัญมากสำหรับดาวรุ่งใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ เป็นเวทีแจ้งเกิดเลย เปิดโอกาสให้น้องๆ ได้โชว์ฝีมือ ได้เจอคู่แข่งเก่งๆ หลากหลายสไตล์ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากสำหรับการต่อยอดไปสู่ทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคต
ครับ สรุปแล้วศึก U สิบเก้า ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้ ทีมไทยเรามีทั้งโอกาสที่ดี จากการเป็นทีมวางอันดับสูง แต่ก็มีความท้าทายรออยู่ไม่น้อยเลย
ใช่ค่ะ ทั้งการเจอเจ้าภาพในรอบแรกเลย ตารางแข่งที่ต้องวางแผนบริหารพลังงานดีๆ แล้วก็ความซับซ้อนเรื่องการเดินทางที่อาจจะเกิดขึ้นในรอบน็อกเอาท์
อืม น่าคิดเหมือนกันนะครับ ดังนั้นมันก็เลยมีคำถามที่น่าสนใจให้เราคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า
ค่ะ
นอกเหนือจากการเตรียมตัวเรื่องร่างกายเทคนิคแท็กติกต่างๆ ที่ต้องทำเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะผม การที่ต้องเจอความกดดันพิเศษ จากการเจอเจ้าภาพ แล้วก็อาจจะต้องรับมือกับความซับซ้อนเรื่องการเดินทางข้ามประเทศอีก ทีมงานและนักกีฬาอาจจะต้องมีเอ่อการเตรียมตัวเชิงกลยุทธ์ หรือว่าด้านสภาพจิตใจแบบไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
อือฮึเพื่อรับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้าพวกนี้
ใช่ค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสให้ทีมของเราไปได้ไกลที่สุด ในทัวร์นาเมนต์ที่มันทั้งใหญ่ขึ้นแล้วก็ท้าทายมากขึ้นกว่าเดิมครั้งนี้ค่ะ
ถ้าคุณชอบ Podcast เราสองคนแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป และช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เราด้วยขอบคุณค่ะ